ผันเป็นความคิดอย่างนี้เกิดขึ้นไงความคิดอารมณ์ความรู้สึกก็คือจิตมโนวิญญาณไง ความคิดเนาะก็คือจิตมโนวิญญาณไงก็คือจิต ก็คือไอ้ตัวจิตตัวเนี้ย ความรู้สึกเนาะความรู้สึกก็คืออารมณ์ความรู้สึกเนาะความคิดเนาะแปรผันอย่างนี้ไงมาใจผ่านอย่างนี้ไง แสงสีเสียงอย่างนี้ไงแล้วก็ในตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างนี้ไงเนี่ยมาอยู่อย่างนี้ไง เห็นไหมแปรผันเป็นตัวอันนี้อุปทานไงเห็นไหมมันมีอมตะมุกอยู่ไงมาใจพลังงานอย่างนี้ไง และในอารมณ์ความคิดอารมณ์ความรู้สึกนี่มีรูปเวทนาสัญญาสังขารอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคครบแล้วไงอันเนี้ยฝั่งฝั่งอวิชชาแล้วไงอันเนี้ยฝั่งอวิชชาไง อันนี้ฝั่งอวิชชาเนาะอันนี้ฝั่งมีวิชาไงวิชาเนี่ยเอาวิชาไงมันรู้มันแสงสีกันไง มันรู้มันเหมือนอันหนึ่งอันเดียวกันไงตอนเนี้ยมันเหมือนอันหนึ่งอันเดียวกันไงเพราะเนี้ยมาอยู่ทุกที่ไงมันไม่ใช่ของเขาไม่ใช่ของใครความรู้สึกเราอะ มันอยู่ด้วยกันใช่ไหมถ้า